มา มากินข้าวกัน วันนี้แม่ฉัน ทำกับข้าวมาให้ นางบอกว่าหมูอะไรไม่รู้ หมูสดแล้วนางมาปรุงเอา นางบอกว่าแบบนางทำอร่อยฉันก็ยังงงอยู่ว่าคือหมูอะไร หมูแผ่นหมูหยั่ง ยัก คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันเหมือนหมูโยอ่ะ มันก็เค็มๆก็ดี จะเค็มไปนะแม่ แต่ก็ถ้ากินกับข้าวก็ก็พอดีแล้วก็แกงผักบุ้ง แบบ ก็เทไปเลยเนาะ คือถ้วยฉันเพิ่งแตกไป อ๋อเขาเรียกแกงเทโพป่ะ อืม เลิศ ไปเทให้ล้น อืม เลิศ โอ้ยพอกินกับหมูแล้วดีเลยนะแม่ โอ้ยเนาะ ให้ผักบุ้งมาแบบ จะให้หนูเดบิวต์เป็นเต่าเหรอ อืม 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 เนี่ย คือเรามันก็เด็กอ้วน มันจะขาดน้ำที่เรารักได้ยังไง รู้ว่าอ้วนแต่เราก็ยังกิน แต่แบบแม่ใส่ใบมะกรูดเยอะไปเนาะ ใส่แบบ โอ้ยเนาะ โอ้ย อีกนิดนึงนี่คือเดบิวต์เป็น ต้นมะกรูดได้แล้วอีชอย แต่วันนี้แม่ทำ แกงเทโพเลิศอะ นี่ถ้าเห็นนางทำต้มจืดนะ จะหย่องกว่านี้อีก ใส่กุ้งใส่ปลาหมึก เหมือนแม่งแบบ อุ๊ยจะคำว่าแม่งไม่ได้สิ แม่เราเอง <laughs> โทษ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  เหมือนแบบลากอวนเองได้ อืม ดีอะ ฉันว่าอีหมูแผ่นอันเนี้ย มันต้องเป็นแฮมหรือสักอย่างหนึ่งที่อาฉันให้มา แต่แม่ฉัน เอาไป หมักซีอิ๊วต่อ เค็มเชียวแต่พอกินกับอันนี้ก็อร่อยเลย